ณป่าไผ่แห่งนี้มีตำนานเล่าว่าเคยมีนักตีดาบนะฮะระดับมือฉมัง ได้มาตีดาบแถวนี้นะฮะ และ เจ้าเมืองพายอนเนี่ย ได้เห็นแววนะฮะก็เลยได้ไป เชิญนักตีดาบคนนั้นนะครับมาประจำอยู่ที่เมืองนี้แล้วก็เป็นที่กล่าวขานกันว่า ผู้ที่จะตีดาบหรือว่าจะตีเสื้อเกราะอะไรทั้งหลายนะฮะ ต้องมาตีที่เมืองพายอนแล้วจะหมานนะครับ แต่เรามาดูกันครับวันนี้ ผมมี Trident บวก5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อัน เอาบวก7เหมือนเดิมจะได้สักกี่อันนะครับไป เริ่มมาที่1ครับเอาขึ้นบวก6ก่อนเนาะแต่ละอัน เอ้ยบวก6มา1เก็บไว้ก่อนโอเค เฮ้ย บวก6มา2เอาดิ บวก6แตกไป ได้อยู่นะเดี๋ยวขอมุมนี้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  ไป เฮ้ย แตกไป2ครับเหลือ1 2 3 4 5เหลือ5นั่งพักสักหน่อยนึงก่อนไหม <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะท่านผู้ชมคือตั้งแต่เล่น Ragnarok มาเนี่ยผมว่าไอเพลงประกอบไอ sound ของมันนะฮะ ไอเมืองพายอนนี่เป็นเพลงที่เพราะสุดละ นะครับจะว่าต่อไปก็คือ โอเค6 3อัน คือใช่มันมีเพลงประกอบใช่ไหมมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น อีก moment หนึ่งอ่ะเขาเรียกไม่ใช่ moment เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอะนะครับเป็นอารมณ์เพลงของแต่ละแผนที่นะของละ map อะแต่ของแต่ละ map ผมว่าไอ้พายอนเนี่ยแหละเพลงเพราะสุดละ ใครว่างๆ on ตัวนั่งฟังได้นะครับ <laughs> ต่อเลยดิ6ยังติดอยู่ เมื่อกี้เราแตกไป2อันเนาะใช่ไหม แสดงว่ามุมนี้ดีมุมนี้ดี ขออันนี้ขออันนี้ไป เอานะ6 5อันแล้วนะ6 5อันนะ มุมนี้ดีนะ ไป แตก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 ปุ๊บนั่งพัก นะฮะคือผมจำความได้นะผมเล่น Ragnarok เนี่ยตั้งแต่โอ้โหหลายปีนะถ้านับอะย้อนไปเกือบ10ปีได้เลยนะ เกือบ10ปีได้เลยล่ะ มากกว่า10ปีอะเอาง่ายๆมากกว่า10ปีเนี่ยแล้วก็สมัยนั้นอะคือมันจะเป็น แบบเติมเงินนะแบบเติมเงินนะครับไอเติมบัตรเวลา เราไม่นั่งลึกความหลังเนี่ยอะไรเนี่ยตีต่อดีกว่านะครับ ไป โอเค ดูผลประกอบการ เราได้บวก6มา1 2 3 4 5 6 6อันจาก9อันนะ ก็แตกไป3แต่ไอ้ขึ้นบวก7เนี่ยเราจะได้สักกี่อันนะครับเดี๋ยวต้องลองดูกันลุยต่อเลยไหม ลุยต่อนะผมขอบัฟสักหน่อยนะ เดี๋ยวการบัฟนี้มันจะทำให้แตกวะ <laughs> บวก7ไอ้1ไป เรียบร้อยแตกไป1นั่งพักนะครับ แตกไป1นั่งพักก่อนนั่งพักเราต้องเปลี่ยนมุมนะนั่งพักเราต้องเปลี่ยนมุมนะ ตาม step เลยนั่งพักเราต้องเปลี่ยนมุมมุมนี้แล้วกันมุมนี้แล้วกันมุมนี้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 โอเค อันที่2ขอเอาอันนี้แล้วกัน ไป อันที่2ก็แตกว่ะ1 2 3 4เหลือ4อันละ ดูซิมันจะได้สักกี่อันวะ มันต้องได้สักอัน2อันเหรอวะเอาจริงอะ มันต้องได้สักอัน2อันเหรอวะจริง ไป เยี่ยมเหลือ3เหลือ3อันนะ <laughs> เหลือ3อันนะ ผมว่าผมรอหาย buff หายก่อนอะไอ้ buff ตัวแดงเนี่ยมันชอบทำให้อาวุธแตกใช่ป่ะเนี่ยสร้างความเสียหาย100%แต่ว่ามีโอกาสทำให้อาวุธแตกใช่ป่ะผมรอ buff ตัวแดงหายก่อนเหลือ3อันนะครับ ลองดูดิ เอาดิ อันนี้ป่ะ อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่ buff ตัวแดงอันนี้คือ buff ตัวแดงอะ power touch อัตราเสี่ยงที่อาวุธจะเสียหายจะเป็นเพราะอีนี่แน่เลย นะครับเดี๋ยวรอมันหายก่อนแล้วกันนะครับนะ เฮ้ย อุตส่าห์ติดบวก6ต้อง6อันนะจาก9อันอุตส่าห์โชว์ไงโชว์ว่าติดบวก6ไง จะไม่ติดบวก7ให้สักอันเลยได้ไงวะ3อันอะ <laughs> เมื่อกี้บวก9นั่นไม่ใช่บวก9บวก5 9อันเนี่ยผมลงทุนไปประมาณ 15M นะ คุ้มไหมเนี่ย โถ่ แต่ไปมุมเดิมดีกว่าไปมุมเดิมดีกว่ามุมเดิมดีกว่ามุมเดิมมุมไหนวะมุมนี้เนาะ มุมนี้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  มันต้องมีแบบใบไม้เสียบคอหน่อยบัฟตัวแดงหายนะครับ อันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ต้องได้บวก7แล้วอันเนี้ย พร้อมไป โอเค มา1ละ เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นบัฟไอตัวแดงนั่นจริงเปล่าวะ บัฟตัวแดงจริงเปล่าวะ ไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่ เอาต่อเอาต่อเอาต่อ อันที่2มาหน่อยอันที่2มาหน่อย อันที่2มาหน่อยยังไงก็ได้ขอขาดทุนสัก M นึงอ่ะอันที่2มาหน่อยนะมา แตก แตก ไอ้บัฟตัวแดงไม่เกี่ยวแล้วอันสุดท้ายบวก6ไปบวกเจอสุดท้าย มา ขอหน่อยนะ เอ้ย เมื่อกี้ผมเล่าเรื่องอะไรนะ ช่างตีดาบตีเสื้อเกราะที่เป็นตำนานใช่ไหม ผมไปตีต่อหน้าเขาดีกว่า ผมไปตีต่อหน้าเขาดีกว่าไหนก็เหลืออันเดียวละ ไปตีต่อหน้าเขาดีกว่า ไป มา มาดิ ขอไปตีต่อหน้าหน่อยดิ ได้ข่าวว่า มา ขอตีต่อหน้าหน่อยวะ มากลางวงเลย กลางวงเลย อันที่7ไม่ใช่อันที่7บวก7อันสุดท้าย ไป ผลประกอบการนะครับ จาก 9 อันบวก 5 ได้บวก 7 มาอันเดียวนะครับ ยับ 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 โอเคครับท่านผู้ชม <laughs> ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าตีบวกไม่รู้จะมีอีกไหมนะครับ <laughs> ขาดทุนยับนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะไปหาสถานที่ที่มันมีตำนานนะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาตีบวกโชว์กันเล่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ไปฟังเพลงกันนะทุกคน เพราะมากจริง